เดี๋ยววันนี้จะมาจัดการป่าอเมซอนข้างบ้านนะครับ ด้วยตัวคนเดียวนะครับ ใช้2เครื่องมือนี้นะครับ เลื่อยโซ่ไฟฟ้าไร้สาย กับกรรไกรตัดแต่งกิ่งนะครับ ไร้สายเหมือนกันของ masaru ทั้งคู่เลยนะครับ โอ้โหเถาวัลย์นี่มันเหี้ยจริงนะ เนี่ย ดูเว้ยอันนี้ตัดไม่เข้าเลยนี่ ดู โอ้โหไม่เข้าแล้วเดี๋ยวต้องเอาเลื่อยมาจัดการ แต่อย่างเงี้ยได้อยู่ ที่ไม่ปลูกเนี่ยขึ้นดีแท้ อย่างเงี้ยได้ นี่ อย่างเงี้ยได้ นี่ รอเครื่องสุดแรงแล้วโอ้ไม่ไหว เป็นป่าโดยสมบูรณ์ ไปดูมุมสูง โอ้สุดลูกหูลูกตาเลย ถ้าไม่มีตัวนี้นะโอ้มือแตกบอกได้เลย แล้วขยันโตด้วยนะต้นฮุกควยตรงนี้ ไม่ได้ปลูกก็แต่ขยันโต ค่อยเอาออกมา นี่ เดี๋ยวเราจะค่อยๆตัดตรงนี้เข้าไป เพราะไม่งั้นเดินเข้าไปไม่ได้ นี่โอ้โห เถาวัลย์เส้นมาเอิกเลย ไม่ออกอันไหนใหญ่ก็โดนนี่ ตัวนี้เลย ดู เท่าแขน
มี6คนที่ถือพาสปอร์ตแต่อยู่เกินกำหนดวีซ่าที่เขาเรียกว่า overstay เนี่ยอีก13คนไม่มีเอกสารอะไรเลยเข้ามาแบบผิดกฎหมายหมดเลยขณะเดียวกัน
13รายก็ถูกแจ้งข้อหาเป็นคนต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองโดยไม่ได้รับอนุญาตนำทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนสภ.บ้านหมี่ดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะน่าจะเป็นช่วงที่หนีมาจากเมียนมาเพราะว่าเขาบอกว่าบางส่วนเนี่ย